ความลับกฏแรงดึงดูด EP 11 ความลับปรับเปลี่ยนโลก การต่อต้านอะไรสักอย่างก็เหมือนกับการพยายามที่จะเปลี่ยนภาพที่ฉายหลังจากที่คลื่นสัญญาณภาพนั้นถูกส่งออกไป ซึ่งไม่มีทางเป็นไปได้แน่ถ้าคุณมองลึกเข้าไป คุณจะเห็นว่าคลื่นสัญญาณใหม่ด้วยความรู้สึกและความคิดของคุณเอง ที่ทำให้เกิดภาพใหม่ ขณะที่คุณกำลังต่อต้านสิ่งที่คุณเห็น คุณกำลังเพิ่มพลังอำนาจให้กับภาพที่คุณมองไม่เห็นและไม่ชอบ และกำลังชักนำภาพทำนองเดียวกันเข้ามาสมทบ เหตุการณ์หรือเงื่อนไขที่ทำให้เกิดสิ่งนั้น ยิ่งขยายตัวออกไป และนี่คือกฎของจักรวาล ผู้คนเชื่อว่าถ้าต้องการกำจัดอะไรสักอย่างจริงๆ ก็ต้องมุ่งคิดถึงสิ่งนั้นมากๆ แล้วถูกต้องหรือเปล่าที่เราทุ่มเทพลังงานทั้งหมดกับปัญหานั้นๆ แทนที่จะมุ่งคิดถึงความสำเร็จ ความเชื่อมั่น ความไว้ใจ ความรัก การใช้ชีวิตอย่างสมบูรณ์พูนสุข การศึกษา และสันติภาพ เพราะฉะนั้นถ้าคุณเป็นพวกต่อต้านสังคม จงย้ายมาเป็นพวกสนับสนุนสันติภาพแทน ถ้าคุณต่อต้านความอดอยาก จงหันมาสนับสนุนการ มีอาหารการกินให้มากพอ ถ้าคุณต่อต้านนักการเมืองคนไหน จงหันไปสนับสนุนฝ่ายตรงข้าม ทุกอย่างในโลกใบนี้เกิดขึ้นด้วยความคิดอย่างใดอย่างหนึ่ง สิ่งที่ใหญ่กว่าสิ่งที่ยิ่งใหญ่ขึ้นเรื่อยๆ เพราะว่าคนจำนวนมากหันมาคิดถึงสิ่งนั้นหลังจากที่ได้เห็น และความรู้สึกนึกคิดกับอารมณ์พวกนั้นจะช่วยหนุนให้เหตุการณ์นั้นติดตรึงอยู่กับการดำรงของเราต่อไป ถ้าคุณสนใจเห็นสิ่งที่ตัวเองไม่ต้องการบ้างก็ไม่เป็นไร เพราะนั่นจะเป็นข้อเปรียบเทียบให้คุณพูดได้ว่าอย่างนี้ที่ฉันต้องการ แต่ข้อเท็จจริงมีอยู่ว่าคุณยิ่งพูดถึงสิ่งที่ตัวคุณไม่ต้องการ หรือสิ่งที่แย่ หรืออาจข้อมูลเกี่ยวกับสิ่งนั้นตลอดเวลา แล้วพูดว่าสิ่งนั้นเลวร้ายขนาดไหน คุณก็ยิ่งส่งกำลังไปเพื่อสิ่งเหล่านั้นให้เพิ่มขึ้นมาอีก คุณไม่อาจกอบกู้โลกได้ด้วยการมุ่งให้ความสนใจด้วยสิ่งที่เลวร้าย ขณะที่คุณมุ่งสนใจเฉพาะเหตุการณ์ที่เลวร้ายในโลก เมื่อภาพที่เห็นเป็นสิ่งที่คุณไม่ต้องการให้เกิด ก็นับเป็นวาระที่คุณจะต้องเปลี่ยนความคิดและส่งคลื่นสัญญาณใหม่ออกไปแทน ถ้าเป็นเรื่องของสถานการณ์ อย่าคิดว่าคุณไม่มีอำนาจใดๆ คุณมีอำนาจทุกอย่าง จงมุ่งคิดและทุกคนกำลังคิด ร่าเริง หน้าใส คิดถึงอาหารอันอุดมสมบูรณ์ จงใช้ความคิดอันทรงพลัง นึกถึงสิ่งที่คุณต้องการเท่านั้น จงรู้จักเฉย ดึงความสนใจมาจากสิ่งที่ต้องการ และอย่าไปสนใจอารมณ์ต่างๆโดยรอบ แล้วตั้งหลักใหม่ สนใจเฉพาะสิ่งที่ต้องการให้เกิด พลังงานจะไหลไปยังสิ่งที่เราสนใจ จงคิดด้วยความตั้งใจจริง แค่การดำรงอยู่ของคุณจะทำให้คุณมีพลังอำนาจที่ยิ่งใหญ่ในโลกใบนี้ ในยามที่คุณมุ่งคิดแต่เรื่องดีๆ คุณก็รู้สึกดี และชักนำสิ่งดีๆมาสู่โลกมากยิ่งขึ้น ในขณะเดียวกัน คุณดึงดูดสิ่งดีๆเข้ามาในชีวิต คุณเองก็จะมีมากขึ้นด้วย เมื่อคุณรู้สึกดี คุณสามารถยกระดับชีวิตและยกระดับโลกไปด้วย เปลี่ยนโลกไม่ใช่หน้าที่ของคุณ หรือคนที่อยู่รอบคุณ หน้าที่ของคุณคือ ปล่อยตัวไปตามกระแสภายในของจักรวาล และปลาบปลื้มดื่มด่ำกับสภาพในโลกที่กำลังดำรงอยู่ คุณคือเจ้าชีวิตของคุณเอง โดยมีจักรวาลคอยสนับสนุนคำบัญชาของคุณทุกเรื่อง อย่ามัวตะลึงกับภาพที่ปรากฏต่อหน้า นั่นยังไม่ใช่สิ่งที่คุณต้องการ จงรับผิดชอบต่อสิ่งนั้น ทำความเข้าใจเท่าที่จะสามารถทำได้ แล้วปล่อยวาง จากนั้นจงคิดใหม่ คิดถึงแต่สิ่งที่คุณต้องการ รู้สึกถึงสิ่งนั้น และสำนึกรู้คุณ จักรวาลแสนอุดมสมบูรณ์ สิ่งที่ดีงามในการเผยแพร่ความลับนี้ก็คือ ทุกอย่างมีมากเกินพอสำหรับทุกคน จริงก็คือ มีสิ่งดีๆมากมายเกินพอให้แบ่งปันกันได้โดยไม่รู้จักหมดสิ้น มีความคิดสร้างสรรค์เหลือเฟือ มีอำนาจมากล้นพ้นประมาณ มีความรักมากเกินพอ มีความสดชื่นรื่นรมย์ล้นเหลือ ทุกสิ่งเหล่านี้จงเริ่มหลั่งไหลเข้ามาในจิตใจที่รู้ชัดถึงธรรมชาติอันไม่มีที่สิ้นสุดของตน การมองภาพภายนอกและคิดว่าทุกสิ่งทุกอย่างจะต้องมาจากภายนอก เมื่อคุณคิดอย่างนั้น คุณก็ย่อมจะต้องมองเห็นแต่ความขาดแคลนและข้อจำกัด แต่ตอนนี้คุณรู้แล้วว่าไม่มีสิ่งใดปรากฏขึ้นจากภายนอก ทุกสิ่งทุกอย่างมีจุดเริ่มต้นและความคิดความรู้สึกภายใน ความคิดของคุณคือพลังอำนาจที่สร้างสรรค์ทุกสิ่งทุกอย่าง แล้วมันจะอัตคัดขาดแคลนได้อย่างไร ไม่มีทางเป็นไปได้ ความสามารถในความคิดของคุณไม่มีขีดจำกัด ดังนั้นสิ่งที่คุณสามารถคิดให้ปรากฏขึ้นมาได้อย่างไม่มีขีดจำกัด ไม่ว่าใครก็ต้องเป็นเช่นนี้ เมื่อคุณรู้ชัดเช่นนี้ คุณก็กำจัดสิ่งที่ไม่ดีในจิตใจออกไป หัวใจของกฎนี้ก็คือ คุณต้องนึกถึงความสมบูรณ์พรั่งพร้อม มองเห็นความสมบูรณ์พรั่งพร้อม รู้สึกถึงความสมบูรณ์ และเชื่อมั่นเชื่อใจในความสมบูรณ์ อย่ายอมให้ความคิดเรื่องความจำกัดอัตโนมัติ และความคิดอัตคัดเข้ามาในใจคุณเป็นอันขาด ไม่มีขีดจำกัดสำหรับสิ่งใดๆ ไม่ว่าเป็นทรัพยากรหรืออะไร ขีดจำกัดอยู่ที่ใจมนุษย์ เมื่อเราเปิดใจให้กับพลังงานสร้างสรรค์อันไร้ขีดจำกัด เราจะสามารถเรียกความอุดมสมบูรณ์ให้ปรากฏขึ้น สามารถมองและสัมผัสโลกใหม่ไม่เหมือนเดิมโดยสิ้นเชิง คุณก็รู้ว่าเมื่อคนเราเริ่มมีชีวิตอยู่ด้วยหัวใจและสอดแสวงหาสิ่งที่ตนเองปรารถนา พวกเขาไม่ได้หาสิ่งเดียวกัน และนั่นคือความงดงามของกฎนี้ ไม่ใช่ทุกคนที่อยากได้คนคนเดียวกัน ไม่ใช่ทุกคนที่อยากได้ประสบการณ์อย่างเดียวกัน ไม่ใช่ทุกคนที่อยากได้เสื้อผ้าสวยๆเหมือนๆกัน คนเราทุกคนไม่ได้ต้องการ สิ่งที่เหมือนกันทั้งหมด ทุกสิ่งทุกอย่างมีพอสำหรับคุณ ถ้าคุณเชื่ออย่างนี้ ถ้าคุณเห็นอย่างนี้ ถ้าคุณปฏิบัติจากความเชื่อนี้ สิ่งที่คุณเชื่อก็จะเผยตัวออกมาต่อหน้าคุณ ถ้าคุณมีความขาดแคลนใดๆ หรือตกเป็นเหยื่อของความยากจน หรือป่วยด้วยโรคอะไรก็ตาม นั่นเป็นเพราะคุณไม่เชื่อ หรือไม่เข้าใจพลังอำนาจของตัวเอง จักรวาลมีทุกสิ่งทุกอย่างให้ทุกคน โดยผ่านกฎแรงดึงดูด คุณสามารถเลือกได้ว่าต้องการประสบการณ์อะไรบ้าง คุณต้องการให้ทุกอย่างมีพอสำหรับคุณและสำหรับทุกคนหรือเปล่า ถ้าใช่จงเลือก แล้วรู้ด้วยว่าทุกอย่างช่างอุดมสมบูรณ์ไปหมด อะไรก็ตามที่มีเหลือเฟือไม่จำกัด อะไรก็ตามที่ดีพิเศษไปหมด เราต่างคนต่างมีความปรารถนา ความสามารถที่จะเข้าถึงขุมทรัพย์ที่มองไม่เห็น ไม่รู้จักหมดสิ้น ผ่านทางความคิดและความรู้สึกของเรา และสิ่งเหล่านั้นจะเป็นประสบการณ์ของเรา เพราะฉะนั้นจงเลือกเพื่อตัวคุณเอง เพราะคุณคนเดียวเท่านั้นที่จะทำได้ ทุกอย่างที่คุณต้องการ ทั้งความร่าเริงปิติยินดี ความรักความอุดมสมบูรณ์ ความพรั่งพร้อมมั่งคั่ง ความสุขอันลึกล้ำ ล้วนอยู่ที่นั่น ทุกสิ่งกำลังรอให้คุณเข้าไปหา แต่คุณจะต้องรู้สึกโหยหาสิ่งเหล่านั้นก่อน คุณจะต้องตั้งใจหา เมื่อคุณมีความตั้งใจและปรารถนาอันแรงกล้า ในสิ่งที่คุณต้องการ จักรวาลก็จะนำพาทุกสิ่ง ความต้องการมาให้คุณและมอบให้คุณ จงมองเห็นความดีงาม ความวิเศษมหัศจรรย์ของสิ่งที่มีอยู่รอบตัวคุณ จงสรรเสริญสดุดีเจริญพรสิ่งเหล่านั้น ส่วนสิ่งที่ยังมาไม่ถึง หรือเป็นไปตามที่คุณคิดและต้องการเท่านั้น อย่าเสียพลังงานไปกับการบ่นด่าหรือกล่าวโทษ จงอ้าแขนรับทุกอย่างที่คุณต้องการ เพื่อสิ่งที่คุณจะได้รับมันมากขึ้นเรื่อยๆ การชื่นชมสรรเสริญและให้พรจะช่วยสลายสิ่งที่เป็นลบต่างๆออกไป ดังนั้นจงยกตัวอย่าง ให้พรศัตรูของคุณ ถ้าคุณสาปแช่งศัตรูของคุณ คำสาปแช่งก็จะสะท้อนกลับมาทำร้ายคุณ ถ้าคุณเอ่ยชมหรืออวยพรให้พรแก่พวกเขา คุณก็จะสามารถละลายความเป็นปฏิปักษ์และด้านลบทั้งปวง ให้มลายหายไป ผู้นำในอดีตส่วนมากไม่รู้หลักการนี้ ซึ่งเป็นการสร้างพลังอำนาจให้กับการแบ่งปันผู้อื่น นี่คือช่วงเวลาที่ดีที่สุด สำหรับการใช้ชีวิตอยู่ เพราะเป็นครั้งแรกที่มนุษย์เรามีอำนาจถึงขั้นใช้เพียงปลายนิ้วก็หาความรู้ได้ ความรู้นี้จะทำให้คุณตระหนักถึงสัจธรรมแห่งโลกและตัวคุณเอง พบทางสว่างสู่ความลับในด้านที่เกี่ยวกับโลก สรุปความลับ คุณต่อต้านสิ่งใด คุณก็ดึงดูดสิ่งนั้น คุณช่วยโลกไม่ได้ ถ้าคุณมุ่งคิดแต่เรื่องร้ายๆ แทนที่จะมัวคิดถึงปัญหาทั้งหลายของโลก จงหันมาสนใจและใช้พลังงานของคุณในการไว้วางใจ ความรัก ความอุดมสมบูรณ์ เราไม่มีวันขาดแคลนสิ่งดีๆ เพราะว่าทุกสิ่งทุกอย่างมีมากเกินพอสำหรับทุกคน คุณมีชีวิต มีขีดความสามารถที่เข้าถึงขุมทรัพย์แห่งสิ่งดีๆ อย่างไม่จำกัด จงสรรเสริญ เจริญพร สรรพสิ่งทั้งหลายในโลก แล้วคุณจะสามารถลบล้างด้านลบหรือความขัดแย้งเป็นปฏิปักษ์ออกไป และจัดการตนเองใหม่ในคลื่นความถี่ที่สูงที่สุด ซึ่งก็คือความรัก